ล้างกันแข่งรถเลยนะ มาเราจะมาล้างรถกันจ้า ล้างรถ69 บาทมาดูซิว่ามันจะประมาณไหนโอ้โห69 บาทสแกนอย่างเดียวเลยไม่มีการจ่ายเงินสดนะจ๊ะ ดูกันดูกันโอ้โหดู ทีมสีเหลืองทีมสีส้มทีมสีส้ม ว่าไงว่าไงมองด้วย ทีมสีส้มว่าไงโอ้โหมีหลายคนด้วยนะล้างโฟมด้วย ดีๆมองเถอะมองเถอะมองดู ล้างโฟม พนักงานเยอะอยู่ ผ้าตากเต็มเลยชามัวชามัว
แล้วต้องจ่าย หลังที่จะเสร็จแล้วเหรอ
เงินสด ใช่ก็จ่ายเสร็จแล้วเนาะยังไม่เสร็จก็จะจ่ายด้วยเหรอ เอาฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปจ้า แผนกเช็ดก็เช็ด จ่ายเงินก่อนนะสแกนจ่ายก่อนนะ69 บาท คนล้างรถก็ปะหน้าด้วย ครีมมึงมองลายยะ ครีมอะไรกันนู่น มองเรมองเรมองเลยะ มองเรมองเรมองเลยะ โอ้เสียงสนั่นหวั่นไหวเลย ไม่ให้สะอาดไม่รู้ไป ยังไงยังไงยังไงบอกให้ขยับหรือยังอันนี้เสร็จหรือยัง ยังไงยังไง ข้างหน้ารออยู่สี่หนุ่มสี่มุมรอ อ้าวทีนี้ก็เป็นแนขัดฟองแล้วจ้านี่โบกด้วยนี่เป็นไงสี่หนุ่มสี่มุมนี่จุ๋ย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  นี่บุ้ย อ้าวฉีดอ้าวอันนี้โฟมค่ะโฟมอันนี้โฟม ลุยเลยนะจ๊ะลุยเลยนะจ๊ะขัดให้ดีด้วยมืดไปหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ ทาแป้งมงเลยแยะกันด้วยนะ ให้ สอง ยกไปนี่ผ้าถูพื้น ตืดตืดตืดถูพื้นเลยมาถูรถเราไม่รู้มันของใหม่หรือของเก่าก็ไม่รู้เลยเด้อ เนี่ยงานนี้แหละเอาจุ๋ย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 ไอ้จุ๋ย มาทาแป้งมงระยะด้วยหน้าโหแม่ ยังไงยังไงถูเสร็จกันหรือยังยังไงยังไงไหนบอกมาสิขยับหรือยัง ให้ไปแล้วเหรอ จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย ไปอีกไปอีกตามเขาก็ใส่สมอทอก จอด โหแรงด้วย แรง จ่ายเงินแล้วมึงจะล้างยังไงมึงก็ล้างไปเถอะ มันน้ำดำปีเลยว่ามันใช้ฟองอะไรของมันเนี่ย ถ่านหิน <laughs> ถ่านหินลาวาหรือเปล่าโอ้โหเครื่องยิง เหมือนปั๊มน้ำมันอ่ะนี่ กระจกแบบปิดไม่สนิทก็คือเข้ามาแบบจังๆอ่ะ ทุกคนใส่สมอลทอล์กหมดเขาจะสั่งการด้วยหูฟัง แค่ยิงเฉยๆไม่แม่เหนื่อยเลย เอาเหอะเอาเหอะเอาตามสบายไหมกระโจดใส่กิ๊กเลยไหม โอ้ตรงนี้แพงกว่าตรงนู้นนะ ก่อนนู้นตรงนี้แถมน้ำ1 ขวดมาไม่ทันแถมน้ำ หน้าตามีแต่หุ่นดีๆเลย
ไปไปไป
ไปบอกไล่แล้วว่ะ
ไปแล้ว
โอ้ย ไป นี่พวกนี้สองคนนี้ยังงงโขงกันอยู่เลยไหนตรงนู้นเหรอล่อง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เราเข้าช่องผิดอ้าว
เอ้ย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 
คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของแหละคนนี้นี่
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นผู้หญิง
รอก่อน รอให้จุดเด็ดมากก่อน
มีด้วยเหรอ โอ้เอาสองคนคันละสองคนอันนี้แผนกเช็ดแล้ว เช็ดแล้วเช็ดอีกเช็ดแล้วเช็ดอีก นี่
นี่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 
อันนี้สอนรามสามรอน นี่
นี
ผมพายรถไอ้้ปูด
ชัดไหม
รอบเดียวอ่ะ รอบเดียวรู้เรื่องโอ้รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
ครับเดี๋ยวพี่
โอ้รู้เรื่องกระเบื้องแล้วหน้าก็เหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย คนไหนดีคนไหนดี นี
ไหนดี่ไม่ดีเลือกไม่ได้
แต่หุ่นเขาดีๆแต่เขาต้องปะแป้งกันนะปะเนี่ยหมอเขาสั่งการด้วยหูฟังกันเขาไม่คุยกันหรอกเขาจะไม่คุยกันล่ำลี่ล่ำไร เช็ดเข้าไป ติดแล้ว เอาใครถือเร็วๆเขาจะไล่ยายไปเลย พอยัง ให้ไปแล้วเหรอพอยังบอกให้ไปเลยยังเช็ด
ขอให้เขาสวัสดีครับก่อน
อ้าวเหรอสวัสดีด้วยเหรอ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เสร็จหรือยังหมดมีเร่งกันด้วยมึงอะไรมึงจะเสร็จเอาไปแล้วเหรอเนี่ย
ไป ไปเลย
เอา
บ๊ายบาย
ไปไม่มีบงบงไม่บายกูเหนื่อย
คุณอะไร
พอแล้ว
โอเค
แล้วเราจะไปยูเทิร์นอย่างนี้
บ๊ายบายกัน บ๊ายบา
ไม่ บายเสร็จแล้วจ้า69
ย
บาทจ้าเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเหมือนเขาไม่ให้เราเห็นด้วยนะ เขาไม่ให้เราเห็นด้วยนะ69 บาทมันคืออะไรเราต้องไปดูเองถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันจะได้หรือไม่โอ้คนมาเรื่อยๆนะ
โอเค บ๊ายบาย
เราต้องรีบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ